ไปขึ้นไปเทิงสันมัน
ออกมานั่งอยู่
อืม ขึ้นไปเบื้องข้างหน้ามันบ่เป็นเบื้องแต่ข้างหลังมันเนาะ โอ้ไปเบิ่งไกลๆเป็นตาย่านมา เออเบิ่งไกลๆเป็นตาย่านจนมา น้ำหมุนน้ำแห้ง น้ำมันตี เออ เขามาเบิ่งทั้งสันมัน เออ ก็นี่ยังบ่ยังยังซ้ำหนึ่ง
ไม่ได้บอกไป
นี่ยังซ้ำหนึ่งเลยนี่ พูดเมืองจอกแน่ครับขันปล่อยแห้งนี่มันสิรุดลงมาเหมือนได้นั่น ย่างเข้าไปเบิ่ง อืม เฮ้ยเสียว พูดเบิ่ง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 จอกแห ที่มันไหล เพราะว่าบ่ได้ปล่อยแห้ง คือบ่ได้ปล่อยสูงบ่ได้ยกสูงมันยังยกขึ้นได้อีกได้ตั้งประมาณห้าเมตร นี่เหลืออีกห้าเมตรวันต่อไป อืม เพิ่น จอกแน่เอา ยเห็นภูเขาเลย เฮ็ดจังไดมันสิรุดนี่เขาจังต้องปล่อยเนาะ ปล่อยให้สุดแล้วก็กดลงใหม่ ปล่อยพวกมันนี่ออกให้สุดแล้วก็กดลงใหม่ พวกมันนี่มันจังได้สิมันสิได้หมด มันเหลือให้มันหลายแห้งนะเรือเบิ่งพุ่น
ไรมัน
อืม
คุณถ้าคุณมันก็เป็นอันนั้นแหละ
พูดจอกแน่ เออ
ไม่ว่ามันมันก็ไรมาอีกแล้ว
เออ ไหลมาก็ทับไปทับไปมาอีกเรื่อยๆ
มาแล้วมาทาง
เออ เบิ่ง
พูน
เบิ่งหน้าเขื่อน พุ่นเขาเจ้ายังเฮ็ดหยังอีกบ่ทั้งทั้งทั้งมีโครงการ
เขาไปเดี๋ยว
อืมมีห้างไปทั้งพุ่นเด้ ไปเบิ่งไปที่ละช่อง
ไปทั้งไปปะ
เออไปทางไหนทางหน้าบ่ เอาไปเบิ่งข้างหน้าจะเข้าไปย่างไป
ไปที่เจ็ด
อืม บานที่เจ็ดบานที่เจ็ด ขอเข้าไปหน้าป้ายเนี่ย เบื้องรายละเอียดของ เขื่อนราษีไศล คือระดับการแจ้งเตือนอยู่ตอนนี้นี่ อ๋ออยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่เพราะว่าเบิ่งสังเกตที่ธงว่าทำไม สังเกตที่ธงอยู่ธงธงเขียวอยู่ปกติ คันเขาเจ้าเปลี่ยนธงยังอยู่ในระดับ เฝ้าระวัง อ่า อ่าโอเค